สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศ กิวังกูลนะครับกัจจังนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับกราฟเซตนะครับเป็นยังไงนะครับ ที เฟก ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านทองคำด้วยนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของ SET Index ก่อนนะครับ SET Index นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างที่เรามองมองกันไว้นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับคือเรามองภาพเป็นลักษณะคล้ายๆกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคือมีลักษณะการ rebound ขึ้นไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วน่าจะย่อลงมาปิดแดงนะครับซึ่งก็ภาพเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ดีไม่ ถึงแม้ ภาพของการ rebound มันยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามผมยังเชื่อว่า เดี๋ยวตีเส้นแนวนี้ก่อนอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับคือตรงนี้เนี่ยภาพโดยรวมนะครับต้องบอกว่ายังอยู่ในทิศทางไม่ดีนะครับเพราะว่าดัชนีเนี่ยยังปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับ Indicator อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยังทิ้งตัวลงอยู่นะครับภาพรวมมันเป็นลบอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการที่ดัชนีเนี่ยเขาไม่หลุดนะครับตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับหนึ่งสามศูนย์ห้านะครับ เพราะนั้นภาพของการเกิด Technical Rebound ระยะสั้นๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยมีการย่อลงมานะ นะฮะมีย่อลงมาตรงเนี้ยเห็นไหมฮะตรง ตรงไส้เทียนตรงเนี้ยนะฮะตรงไส้เทียนตัวแท่งเทียนตรงเนี้ยมันมีการย่อลงมานะครับแต่ว่าสุดท้ายมัน rebound ขึ้นมาได้นะเพราะนั้นภาพของการ rebound ในระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ายังไม่ผ่านบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับตัวเส้นสีฟ้านะครับประมาณสัก หนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์ตรงนี้ถ้ายังไม่ผ่านแนวโน้มระยะ แนวโน้มเป็น ขาลงมันก็ยังดำเนินต่อไปนะครับเพราะนั้นวันนี้เรามองภาพมีโอกาสเกิด Technical Rebound นะครับหลังจากลงไปทดสอบตรงบริเวณแนวรับนะครับหนึ่งสามศูนย์ห้า แล้วมันไม่หลุดนะครับอย่างไรก็ตามการ rebound รอบนี้ถ้ายังไม่ผ่านตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์ถ้ายังไม่ผ่านก็เน้นกลยุทธ์ขึ้น ขายนะครับขึ้นขายเหมือนเดิมนะครับแล้วย่อลงมาค่อยดูจังหวะของการเข้าซื้อรอบใหม่นะครับหรือว่าจะซื้อคืนก็ได้นะครับทีนี้มุมมองเรานะครับถ้าสมมุติเราเรามองแล้วมันผิดนะครับก็คือดัชนีเนี่ยจะต้อง rebound นะครับ rebound ขึ้นมานะฮะแล้วก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันตรงนี้ให้ได้นะครับก็คือบริเวณหนึ่งสามสี่ศูนย์ตรงนี้แหละหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับถ้ายืนตรงนี้ได้โอเคภาพภาพการมองของเราจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าถ้ายังยืนไม่ได้ก็เรายังมองเป็นลักษณะเด้งก็มีโอกาสอ่อนตัวลงมานะครับเพราะนั้นวันนี้กลยุทธ์คือขึ้นขายนะครับขึ้นขายนะครับหนึ่งสามสามห้า หนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับให้ขายนะครับเราย่อลงมาค่อยดูจังหวะของการเข้าซื้อคืนนะครับส่วนระยะกลางยาวนะครับเรายังคงเน้นให้เข้าลงทุนนะครับซื้อสะสมนะครับในช่วงบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับหนึ่งสามศูนย์ห้าอยู่นะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็เป็นใน ตัวของดัชนีนะครับ rebound ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านแนวต้านก็ดูจังหวะในการแบ่งขายทำกำไรนะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับวันนี้วกกลับมาเชียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ที คิว เอ็ม นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วก็แนะนำไปสองรอบนะนะครับแต่ว่าราคาก็ยังตื้อๆเหมือนจะแบบไปแต่ว่าไปได้ไม่สุดนะครับอย่างไรก็ตามแนวโน้มของตัว ที คิว เอ็ม เนี่ยถ้าตามสัญญาณเทคนิคนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือเป็นลักษณะ sideway up นะฮะแล้วก็ราคาก็ยืนเกาะเส้นสิบมานะครับ indicator ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพราะนั้นเราก็แนะนำเก็งกำไรนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องของงบการเงินไตรมาสสองด้วยนะครับที่ในช่วงโควิดเนี่ยมีการขายประกันโรคภัยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เป็นอีกประเด็นที่สามารถ เข้ามาตามกระแสได้ด้วยนะครับแนวรับนะครับหนึ่งสามสี่นะครับแนวต้านหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งสี่สองนะครับส่วนจุดคัทลอสที่หนึ่งสามสองนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว F Smart นะครับตัวนี้เราเคยแนะนำใน Paper Buy ไปรอบหนึ่งนะครับ รู้สึกวันนั้นจะขึ้นขึ้นปุ๊บย่อเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าแนวโน้มโดยรวมต้องบอกว่ายังสวยงามอยู่นะครับยังสวยงามมากๆเลยนะครับก็คือยังเป็นลักษณะ Sideway up นะฮะ อ่ะโอเคเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เขามีการยก high ยก low ตึ๊กอ่าเนี่ยนะฮะยก high ยก low ขึ้นไปตลอดเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับตามกราฟเนี่ย sideway up อยู่นะครับ indicator ก็มาหมดเลยนะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นสังเกต volume นะครับที่เข้ามาด้วยนะครับในช่วงอ่าช่วงที่ช่วงพักตัวในช่วงนี้นะเพราะนั้นเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสของการเข้าเก็งกำไรได้เช่นกันนะครับแนวรับนะครับ หกจุดห้า นะครับแนวต้าน หกจุดเก้า นะครับแล้วก็ เจ็ดจุดสอง ส่วนจุด cut loss ที่ หกจุดสาม นะครับ อ่ะโอเคมาในส่วนของตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับวันนี้ต้องยอมรับว่า เมื่อวานนี้คือจริงๆต้องบอกว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามาถูกทางหมดเลยนะตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ คือเราให้เน้นเล่น short มาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าภาพวันนี้เรามองว่าภาพมันมีโอกาสของการ rebound ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าใครเข้าไปดูในกราฟรายหกสิบนาทีอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันหกสิบนาทีเนี่ย อ่ามันมีภาพของการเกิดอ่า divergence เกิดขึ้นด้านล่างนะครับเขาเรียก positive divergence นะครับตัวนี้นะครับคืออ่าตัว ราคานะครับดัชนีเนี่ย ลงมาทำ low นะครับลงมาเขาเรียกไม่เกิด low ก็ได้แต่ว่าทำเป็น double bottom กันแล้วกันนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการยกฐานขึ้นนะครับรวมถึงตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยกฐานขึ้นด้วยเช่นกันเพราะนั้นมันมีภาพของการทำ divergence เกิดขึ้นละนะครับเพราะนั้นภาพวันนี้มีโอกาสของการ rebound ขึ้นนะครับ rebound ขึ้นแต่ ผมยังเชื่อว่าการ rebound ยังไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแนวโน้มโดยรวมของอ่าตัวกราฟ day นะครับกราฟราย day เนี่ยมันยังเป็นลักษณะทิศทางขาลงอยู่นะครับทิศทางขาลงดูยังไงนะครับก็คือเป็นลักษณะของการเนี่ยนะครับ low ทำจุดต่ำลงนะครับ high ก็ค่อยๆยกลงมาด้วยนะครับแบบนี้นะครับเพราะนั้นผมยังเชื่อว่าคล้ายๆกับตัวเซตก็คือผมใช้ตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเป็นเกณฑ์ก็แล้วกันนะครับคือประมาณแปด หก แปด แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ประมาณนี้แล้วกันเพราะมันจะมีขยับเขยื้อนในระหว่างวันได้นะครับคือถ้ายังไม่ผ่านแปดเจ็ดศูนย์เนี่ยผมยังมองว่าขึ้นยังมองให้ short อยู่นะครับเพราะนั้นวันนี้ ภาพมีโอกาส rebound แต่ยังมองกลยุทธ์ของการลงทุน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับก็คือ เด้งให้ short นะครับ ตรงนี้นะครับเด้งให้ short นะครับ short ช่วงเด้งนะครับแนวที่เรามองไว้นะครับคือแปดห้าห้า แปดหกศูนย์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับกรณีผิดทางนะครับแปดเจ็ดศูนย์อันนี้เป็นจุด cut loss นี้อันนี้ต้องจำดีๆเลยนะฮะนักลงทุนนะครับใครที่เล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะเพราะว่า ตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นี่ห้ามห้ามถือยื้อนะผิดทางต้องรีบหนีนะครับเพราะมันมีเรื่องของการเติมเงินตลอดเวลานะครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับส่วนแนวรับในการปิดนะครับถ้ามีการย่อลงมาก็แปดสี่ศูนย์ แปดสี่สี่ แปดสี่ศูนย์นะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาสู่ในส่วนของตัวทองคำบ้างนะครับทองคำก็ต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนคอมเมนต์เลยคือทุกอย่างมันมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรามองไว้หมดเลยนะครับก็ ไม่มีคอมเมนต์เปลี่ยนนะครับเพราะว่ากราฟเมื่อวานนี้ก็แกว่งตัวแคบด้วยนะครับตัวทองคำนะครับยังเน้นเรื่องของการปิดนะครับปิด long นะครับช่วงดีดตัวนะครับปิด long นะครับ ปิด long นะครับแนวต้านหนึ่งเก้าแปดศูนย์เดี๋ยวผมขยายให้ดู แนวต้านนะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับแล้วก็ สองพัน จุดนะครับไอ้ สองพัน เหรียญนะครับส่วนจุด cut loss กรณีผิดทางคือหนึ่งเก้าสี่นะครับ อันนี้เรากังวลในเรื่องของตัว อาร์ เอส ไอ ที่เข้า overbought นะครับก็เลยแนะนำว่าให้ทยอยปิดบ้างนะครับ มาดูนะครับในส่วนของตัว block trade นะครับเป็นตัว พี ที จี ตัวนี้ถ้าใครตามตามเรามานะครับตาม paper สัญญาเทคนิคตัว block trade นะฮะ ต้องบอกว่าเราเชียร์ เราเชียร์บ่อยมากจริงๆนะครับ พี ที จี นะครับถ้าถ้าถ้าใครตามมานะเชียร์บ่อยมากจริงๆนะครับช่วงประมาณสิบแปดบาท สิบแปดบาทห้าสิบเนี่ยเชียร์แทบทุกวันเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะเพราะนั้นตรงนี้เราก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมคงยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคือกราฟยังเป็น sideway up นะฮะ indicator มา volume มานะครับเพราะนั้นเราก็ยังมองภาพใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเมื่อวานนี้มีการ break high เดิมด้วย สิบเก้าจุดสาม ขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสไปต่อนะครับ แนวรับนะครับ สิบเก้าจุดสอง นะครับ สิบเก้าจุดสอง แนวต้าน ยี่สิบ นะครับเราให้ ยี่สิบจุดห้า นะครับส่วนจุด cut loss สิบแปดจุดแปด นะครับอีกจุดนึงเป็นตัว ฮาน่า นะครับ ฮาน่าเนี่ยต้องบอกว่าวันที่ขึ้นไปนะครับแล้วทิ้งลงมานะครับแต่การทิ้งลงมาเนี่ยไม่ได้เสียทิศทางนะครับเพราะราคาเนี่ยยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้อยู่นะครับแล้วก็ indicator ยังชี้ขึ้นอยู่นะเพราะนั้นเรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรได้นะครับ แนวรับนะครับสามสิบหกบาทแนวต้าน สามสิบแปดจุดห้า นะครับแล้วก็สี่สิบบาทเป็นบริเวณ high เดิมที่เขา ที่เขาขายลงมาเนี่ยครับตัวแท่งแดงตัวเนี้ยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็จุด cut loss คือสามสิบห้าบาทนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปดูนะครับในส่วนของคำถามบ้างนะครับ ก็แปลกมากเลยอะครับคือ ผมไม่รู้ว่าของผมมันเป็นอะไรแต่ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะครับ อืม สักครู่นะครับ คือผมไม่เห็นคอมเมนต์ที่เข้ามาเลยนะครับสองวันแล้วผมว่ามันแปลกๆนะปกติ พอเมื่อวานนี้ผมเข้าไปดูมันก็มีคอมเมนต์มานะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มีอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดูเปิดจากมือถือแล้วกันอาจจะช้านิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพี่ณรงค์คุณอ้อยนภานะครับคุณซินดี้นะครับคุณพรเพนคุณธนวัฒน์นะครับ คุณซูซี่นะครับขอทราบแนวโน้ม P ที พี ไอ พี พี นะครับ แนวโน้มดีนะครับแนวโน้มดีต้องบอกแบบนี้ครับเป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างอยู่นะครับแล้วก็เราเริ่มเห็น volume มาแล้วนะครับ indicator ก็เริ่มยกขึ้นนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมเนาะสี่บาทยี่สิบนะครับสี่บาทยี่สิบนะครับส่วนแนวรับเนี่ยมองไว้ว่าประมาณลงมาแถวสี่บาท สี่บาทศูนย์สี่ก็แล้วกันนะครับ ซี เค พี ซี เค พี ไม่เอาแล้วนะฮะ ซี เค พี ไม่เอาแล้วนะครับอย่างที่เนี่ยทางนั้นเขาเราบอกแล้วว่า งบ คิว สอง น่าจะมียังยังมีโอกาสขาดทุนนะแต่ขาดทุนน้อยๆนะครับปิ่มๆนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำมาก็จริงแต่ว่า มันเหมือนจะยังไม่ได้ break even เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นราคาขึ้นตรงนี้ไม่เอาแล้วนะฮะ ดูตัวอื่นดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับคุณดัชนีนะครับ คุณนงนภัสนะครับ ที วี โอ นะครับแนวรับแนวต้าน ที วี โอ นะครับแนวรับเนี่ยผมมองว่าประมาณยี่สิบเก้านะครับส่วนแนวต้านนี่มันทะลุขึ้นมาแล้วเนาะก็ มันทะลุแล้วเนาะโอ้โห ถ้าทะลุขึ้นไปก็ดีนะก็สวยเลยนะครับเดี๋ยวนะขอดูย้อนไปนิดนึง อ่ะไปดูตรงบริเวณไฮนี้ก็เราก็แล้วกันนะครับ อ่ะไหลอยู่นะครับแป๊บนึงครับ อ่ะไฮแถวนี้แล้วกันประมาณสามสิบเอ็ดบาทนะครับเป็นไฮเป็นแนวต้านนะครับ เอส พี วี ไอ นะครับอันนี้น่าจะตาม paper เรามาเนอะเพราะว่าเราแนะนำมาต่อเนื่องเลย เอส พี วี ไอ นะครับ ก็ยังแนะนำถือนะครับ เอส พี วี ไอ นะครับยกเว้นหลุดตรงบริเวณเส้นสิบวันนะครับประมาณสักสองบาทเจ็ดสิบหกก็แล้วกันนะครับตรงนั้นถ้าหลุดเอาเป็นสองบาทเจ็ดสิบแล้วเอาทุ่นๆแล้วกันจะได้จำง่ายสองบาทเจ็ดสิบนะฮะ ถ้าหลุด cut loss นะครับถ้าไม่หลุดถือต่อลุ้นสามบาทนะฮะลุ้นสามบาทบริเวณ high เดิมนะครับอยากเก็งกำไรแถวนี้ก็ยังทำได้นะครับไม่มีอะไร ไทยลีนะครับแนวโน้มก็ยังโอเคนะครับแต่ว่ามันก็เป็นลักษณะการพักตัวลงมาตรงนี้ก็ให้ดูเส้นสิบวันแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะฮะถ้าไม่หลุดผมก็ยังมองว่ายังมียังมีรอบการ rebound ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าถ้าหลุด ศูนย์จุดเก้าแปด ตรงนั้นก็ อาจจะต้องยอม ถอยออกมาก่อนนะครับถ้าไม่หลุดยังโอเค ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับเส้นสิบวันนะครับส่วนแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับบริเวณ high เดิมนะครับ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของอ่า สัญญาณเทคนิคนะครับที่เรามา อ่าอัปเดตให้ฟังนะครับอ่าก็โดยรวมเรามองภาพวันนี้มีการ rebound ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ผ่านหนึ่งสามสี่ศูนย์เนาะตรงบริเวณแนวเส้นสิบวันก็ยังมองว่าเด้งมีโอกาสย่อลงนะครับเด้งให้ขายก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนตัวหุ้นแนะนำ ที คิว เอ็ม แล้วก็ตัว F Smart นะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ